อ่าแนะนำตัวกันหน่อยจ้า
อ่า
ห้าสี่สามสอง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ พวกเรา XEBIS ค่ะ
ใครบ้าง
แนะนำตัว
คุณเล่าคุณมา XEBIS ครับ
สวัสดีครับ ผมพอตเตอร์ XEBIS ครับ
ปิ่น XEBIS ค่ะ
อิน XEBIS ค่ะ
ปลื้ม XEBIS ค่ะอลิส XEBIS ค่ะ
อินจี XEBIS ครับ
พิงกี้ XEBIS ค่ะ
อ่าเมื่อกี้นี้มีโชว์ไปแล้ว โชว์เพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นเพลงของค่ายของพวกเราเองค่ะ ชื่อเพลงว่า Heart Locker ค่ะ ก็จริงๆแล้วเพลงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก คน แต่ว่าวันนี้เรามากัน แปด คนค่ะ เป็นตัวแทน
จากทั้งหมดที่ต้องมีกี่คนนะ
สิบหกค่ะ
สิบหกคน
ใช่ค่ะ
เออแล้วยังไงคืองานเขาดาวปีนี้จะมีอะไรมาโชว์บ้าง
โอ้ คือเป็นอะไรที่แบบบอกก่อนว่าแบบเป็นงานแรกและงานเดียวที่แบบเราตื่นเต้นมากค่ะ เป็นงานเขาดาวงานแรกด้วย แล้วเราก็แบบเตรียมตัวกันมาเยอะมาก ก็มีโชว์พิเศษด้วยที่แบบ ทุกคนยังไม่เคยเห็น แล้วก็เดี๋ยวก็ได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวได้เห็นเร็วๆนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาไปขึ้นโชว์ในวันเขาดาว
แล้วไงแล้วเตรียมเตรียมพร้อมกันยังไงบ้าง
ก็พวกเราก็มีซ้อมร้องเพลงซ้อมเต้นกันด้วยค่ะ ก็พวกเราก็ตั้งใจกันมาก ๆ เลย ก็หวังว่าแบบว่าทุกคนจะแบบ enjoy กับผลงานของพวกเราค่ะ
เรียกว่าเวทีนี้สนั่นแน่นอนเพราะมีตั้งสิบหกคนเลย
สนั่นมาก
แน่นอน
ๆ เลย ใช่ค่ะ
แล้วแล้วยังไงคือเตรียมเพลงกันกี่เพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็น่าจะเป็นเพลงจากรายการนะผม คือที่เราแสดงวันนี้คือเพลงเป็นธีมของรายการนะผม แต่ว่าที่เราจะมานำโชว์ก็น่าจะเป็นเพลงที่เราเคยทำเคยเล่นอะไรในรายการ แล้วเอาเรามาทำเป็นสดให้ทุกคนดูครับ ว่าแบบของจริงเป็นยังไงหรือว่าอะไรพวกนี้ อาจจะไม่ on สิบหกคนครับอาจจะแบ่งๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบ flow ๆครับ
เอาแล้วมันจะแตกต่างจากในรายการยังไงบ้างโชว์ของเรา
ก็
เพลงของเรา
มันก็น่าจะมีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรคนแต่ละคนมันเขาเรียกไม่ strict ในที่ที่เดียวครับผม ก็จะสามารถไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ได้ด้วยครับ เป็นการแบบให้ทุกคนเดาไปได้ด้วยเรื่อยๆครับ
ก็คือ look look เตรียม look ใหม่ด้วย
ใช่
เสื้อผ้าหน้าผมยังไงบ้าง
เสื้อผ้าหน้าผมก็ต้อง
จัดเต็ม
จัดเต็มตามสไตล์เหมือนเดิม
ต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามให้เป็นแบบ
มีมีใครคิดคอนเซ็ปต์อะไรไว้แล้วว่าหรือว่าหรือว่าเขาหรือว่าหรือว่าเขาเตรียมไว้ให้ยังไง
ก็มีเตรียมไว้ให้ครับ ถ้าเป็นของรายการเตรียมไว้ให้ แต่ว่าถ้าสมมติในเนื้องานหรือว่าสิ่งงานที่เราทำในอนาคตอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็นมีตัวตนของพวกเราอยู่ในนั้นด้วยครับผม ใช่ครับ
แล้วจริงๆคือในรายการนี้คือหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยคือจะได้เป็นมีโปรเจกต์อะไรเป็นของตัวเองยังไง
ตอนนี้กำลังเริ่มกันเลยครับ
มีแน่นอน
ได้เลยครับ เรื่องยังไง
จริงๆ เพิ่งเปิดตัวมาค่ะสมาชิกแต่ว่ายังไม่ครบ ก็จะเป็น unit unit หนึ่งที่ชื่อวงว่า Alters ค่ะ ก็รอติดตามได้ ก็รอดูกันว่าในวงนี้จะมีใครอยู่บ้าง
ตอนนี้ยังไงคือทุกคนสนิทกันอยู่แล้ว
ใช่
สนิทเลยค่ะ
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงจริง
เรื่องจริงค่ะเรื่องจริง
สนิทกันค่ะ
อ่าแล้วไงจริง ๆ แล้วโดยโดยโดยแต่ละคนต่างที่มากันเนี่ยมี step ยังไงกันมาบ้างมีคนไหนแบบ เก่งเต้นคนไหนเก่งร้องไหนไหนบอกสิ
จริง ๆ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าน้องๆ XEBIS ทุกคนเนี่ยเก่งหลายด้านกันมาก ทั้งด้านเต้นด้านร้องด้านแสดง แล้วก็ perform ทุกอย่างเลย แต่ละคนจะแบบว่ามีความเก่งที่แตกต่างกัน ใช่
ใครโดดเด่นสุด
ไอ้อย่างผมผมมั่นใจการร้อง
เออแรปแรปน่าอยู่แรปอันนี้แรปค่ะ
แบบร้องกันแรป ร้องกันแรป
ครับผมผมลองแล้วกันครับผม
ขอบคุณนะ
อันนี้ก็ร้องอ๋ออันนี้เต้นค่ะเต้น
ใช่ถ้าของอินก็น่าจะเป็นร้องค่ะ
หนูก็น่าจะลอง
ร้องเหมือนกันค่ะ
อ่าเราสองคนเราสองคนเต้นครับ
เต้นค่ะ
อืมเอาแล้วคนที่ไม่ได้มาล่ะเมาส์มอยหน่อย
ถนัดแตกต่างกัน
โห
ถนัดแตกต่าง
มันหลากหลาย
หลากหลาย
รส
แปดคนเลยนะพี่
เยอะอยู่นะถามกันแบบว่าแบบแล้วแบบแบบรู้จักกันหมดไหมแบบสนิทกันไหม
รู้จักกันครับ แต่ถ้าไล่ยาวเลยนะพี่ ยาวเลยนะ
พี่อาจจะต้องอยู่นานอีกหน่อย
อ่าแล้วฝากติดตามรายการ
ค่ะก็ ฝากพวกเรา XEBIS Entertainment กันด้วยนะคะ ก็สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ X E B I S underscore E N T ค่ะ แล้วก็มีรายการที่เคย on ไปแล้วนะคะ สามารถไปดูย้อนกันได้นะคะ รายการ Hello Locker ค่ะ ทางช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ค่ะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ มี unit แยกออกมาก็ฝากติดตามกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมีประกาศเอ่อรายชื่อเพิ่มว่าแบบในวง Alters เนี่ยมันจะมีใครบ้าง ก็ฝากติดตามได้ใน ไอ จี ของ Alters แล้วก็ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงผลงานโปรเจกต์ในอนาคตที่เรากำลังจะมีซีรีส์ก็ติดตามได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ลงเกี่ยวกับซีรีส์เร็วๆนี้ค่ะ
เรียกว่าคนเยอะมากเลยแบบแต่ละคนแบบโซนๆกันบ้างไหมอ่ะ
ทุกคน
เอ้ย มันก็จะมีเรียบร้อยอยู่บ้าง เช่นหนู
ไม่นะ
ไม่ใช่
ตัวซนค่ะ
สนบ้างครับสนบ้างแล้วแต่เวลา
โอเค สุดท้ายนี่ฝากอินสตาแกรมแต่ละคนหน่อย
ครับผมผมสบายนะครับผม S O N W S S A B S U H A N ครับ
ผมพัตเตอร์มีสวัสดิ์ครับ P O T T E R M E E S A W A T ครับ
หนู P I N P T R S ค่ะ
ของอินเป็น I N C M T W ค่ะ
ของหนูเป็น T A R A S K U N T A L A
ของอลิสเป็น underscore Alice แล้วก็ underscore A M แล้วก็ D สี่ตัวค่ะ
ครับผมเคนนัทพงศ์ครับ K E N N A T T H A P O N G ครับ
Pinky P X N K E S ค่ะ
อ้าวอยากจะบอกอะไรทิ้งท้ายไหมฝากเชียร์พวกเราด้วย
ก็ฝากเชียร์พวกเรา XEBIS ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมจอยมาร่วมสนุกไปกับพวกเรานะคะ ที่วันเขาดาวของ ICONSIAM นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่งานเนี่ยมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เลย ก็อยากให้ทุกคนมากันครบทั้ง ห้า วันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ